สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัท thorauto นะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำรถเก๋งนะคะ ที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะ คันนี้ได้เป็น Honda Civic FC นะคะ เครื่องยนต์ 1.8 ตัว E นะคะ ได้รถปี 2018 มาพร้อมกับราคาค่าตัวเพียงแค่ 499,000 บาทนะคะ หากใครดูคลิปนี้มานะคะ ออมจัดของแถมไปให้เลยนะคะ กล้องบันทึกหน้าหลังหรือว่าเลือกเป็นพรม diamond cut ก็ได้นะคะ ในส่วนของด้านหน้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะคะ กระจังด้านหน้าได้เป็นโครเมียมตัดกับตัวรถสีขาว มาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันต่อเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวแก้มรถมาให้สวยๆแบบนี้เลย กระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้านะ ฟิล์มคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วทั้ง 4 บานเลย มาดูในส่วนของภายในกันต่อเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นโทนสีดำนะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังเดินด้ายสีแดงนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย คอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูโครงสร้างรถกัน รอยเม็ดอาร์ตเดิมๆนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ ลูกค้า ในส่วนของหัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย ไม่มีรอยไขเลยนะคะ หรือว่าเปลี่ยนประตูมานะแผ่นเพจนะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลย มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะคะ คันนี้นะ พื้นที่ด้านหลังกว้างๆเลย ได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยถาดรองเท้านะคะ เรามีมาให้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรานะคะมาดูในส่วนของด้านท้ายกันเลย คันนี้นะคะได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ตัวโลโก้ตัวอักษรได้เป็นโครเมียมนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันต่อเลย ห้องเก็บสัมภาระนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เก็บของได้เยอะมากๆเลย ในส่วนของด้านล่างนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นอุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่นะคะ เรามีให้ครบเลย รอยซีลทางมะพร้าวเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มาดูในส่วนของโครงสร้างฝั่งนี้กันเลยนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเลยรับประกันนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ลูกค้าขามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารฝั่งนี้กันต่อเลย ตัวเบาะฝั่งนี้นะคะ ก็ไม่มีรอยฉีกขาดเช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างๆเลย ในส่วนของตัวพักแขนนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้ 2 ช่องแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขามาดูในส่วนของออปชันฝั่งคนขับกันต่อเลยนะ มือเปิดนะคะ ได้เป็นแบบ Smart Entry ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะ กุญแจได้เป็นแบบ keyless นะคะ นี่ภายในคันนี้ก็จะได้เป็นโทนสีดำนะคะ คันนี้กระจกนะคะ มองข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับลงออโต้คู่หน้านะคะ2บานหลังก็จะปรับเป็นแบบ manual นะคะ ลูกค้าขาพวงมาลัยก็จะได้เป็นแบบ multifunction สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ผ่านตัวพวงมาลัยได้เลย วิทยุหน้าจอเดิมจากโรงงานนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้ ฟัง FM AM ได้นะคะ แอร์ก็จะได้เป็นแบบออโต้นะคะ เกียร์ได้เป็นแบบออโต้ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ คันนี้ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านเลย ไม่มีการรั่วไหลหยดซึมของคราบน้ำมันเครื่องเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถอดเลย ไม่มีรอยไขเลยนะคะ ลูกค้า คานด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชน หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุนะคะ นี่หัวน็อตฝั่งนี้ก็เดิมๆเช่นเดียวกันนะสำหรับคันนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้เป็น Honda Civic FC นะคะ มาในโฉมปี 2018 นะคะ ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ขอคนรายได้นะคะ 17,000 บาทนะคะ ออกคนเดียวจบเลย ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้คนกู้ร่วมนะคะ หากใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปอีกสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ